ธรรมะวลนิดชีวิตแจ่มใส วันนี้ตรงกับวันที่ห้ามีนาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันนี้ก็จะได้กล่าวถึงในหัวข้อเรื่อง พระพุทธศาสนานั้น ให้อะไรเราบ้าง ก่อนอื่นนั้นก็ต้องกล่าวเช่นนี้ว่าพระพุทธศาสนานั้น มีค่ามากมายมหาศาล สุดที่จะพรรณนาสุดที่จะขนานับ ส่วนหัวข้อที่กล่าวว่าพระพุทธศาสนานั้นให้อะไรเราบ้าง อาตมาภาพเองก็ขอกล่าวเช่นนี้ว่าพระพุทธศาสนานั้น ให้อะไรมากมายหลายอย่าง แต่ว่าในที่นี้ก็จะได้ขอกล่าว นะสัก สองข้อ นี่ก็คือกล่าวโดยย่นย่อพอประมาณ ประการที่หนึ่งคือพระพุทธศาสนานั้นให้ปัญญา ประการที่สองพระพุทธศาสนานั้นให้โอกาสในการสร้างคุณงามความดี พระพุทธศาสนานั้นให้ปัญญา ในหัวข้อ ประการที่หนึ่งนั้น เราท่านทั้งหลายเมื่อครั้ง เก่าคราวก่อน เมื่อตอนที่เรานั้นยัง ไม่ได้มาสัมผัสในพระพุทธศาสนา จะเป็นญาติโยมก็ตามหรือว่าอาตมาภาพก็ตาม เมื่อก่อนก็จะใช้ การดำเนินชีวิต ก็คือในลักษณะของ ความ เป็นแบบ วิถีชีวิตของคนทั่วไป นะ ก็เคยมีสภาพแวดล้อมอย่างไรเคยผูกพันอย่างไร เคยเห็น อย่างไรนะก็จะ มีวิถีชีวิต นะคล้ายๆกับสภาพแวดล้อมและก็ได้แลเห็นผู้คนทั้งหลายก็ได้ทำอย่างไรแบบไหนนะก็จะประพฤติปฏิบัติตามกันมา เช่นอาตมาภาพนั้นอยู่ชนบทก็แลเห็นผู้คนทั้งหลาย นะเขาก็จะมีการทำมาหากิน นะบางวันก็ ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ยิงนกตกปลา ฆ่ากิ้งกา นี่คือวิถีชีวิตของความเป็นเด็กนะได้แลเห็น รุ่นเก่าๆ ผู้หลักผู้ใหญ่นะเขาได้ดำเนินชีวิตเป็นอย่างนั้น แล้วก็การอยู่โดยความเป็นลูกนะก็อยู่แบบ ปกติ พ่อแม่ใช้อะไรก็ทำตามบ้าง ไม่ทำตามบ้างนะ ซุกซนบ้างดื้อบ้างอย่างนี้เป็นต้น พอมาถึง ชีวิตของเราเมื่อเริ่มที่จะโตขึ้นมาตามลำดับนะก็จะได้เห็น ว่าตนเองนั้นประพฤติปฏิบัติ ด้วยความประมาท นี่เพราะความที่ไม่รู้เรื่องของพระพุทธศาสนาเพราะไม่มีปัญญา พอถึงเวลาก็ไป ยิงนกตกปลากับเพื่อนฝูง กลางค่ำกลางคืนนะก็ไป ยิงหนูนะวิถีชีวิตของชนบท แล้วก็ไม่รู้จัก ว่า บาปบุญคุณโทษบาป ที่เป็นบาป เรียกว่าเป็นกรรมหนักนะเป็นกรรมหนักกรรมเบานี่ก็ไม่รู้เลย นะ พอมา สัมผัส แล้วก็ได้ยินหลักธรรม คำสอน ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระสงฆ์ท่านได้มาประกาศ นะ ได้มา ชี้แจงแสดงธรรมในแต่ละโอกาสหรือ ได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสในพระพุทธศาสนาได้มาบวชเรียนเขียนอ่าน ก็ได้แลเห็นว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นก็แทรกซึมเข้าสู่จิตใจแล้วก็จึงได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าโอ้ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ชีวิตประมาทเกินไป พระพุทธศาสนานี้ก็สอนให้เราได้รู้ว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นะมันเป็นวิบากกรรมมันเป็นกรรม นะสรรพสัตว์ทั้งหลายเขาก็ มีความรู้สึกคล้ายกับเรา รู้สึกเจ็บเป็นเหมือนกันรู้สึกไม่อยากตายเหมือนกันรู้สึกเกลียดทุกข์แล้วก็ ต้องการความสุข สรรพสัตว์น้อยใหญ่ นะเขาก็ มีความรู้สึกเหมือนกับ เราท่านทั้งหลาย นะว่าการที่เราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการไปพรากชีวิตเขานี่มันเป็นวิบากกรรม พอได้เข้าใจแล้วว่า สัจธรรมเป็นเช่นนี้นะจึงได้มองเห็นชีวิตของเรานะตั้งแต่เก่าคราวก่อนว่าเราประมาทมาก แล้วก็ได้เรียนรู้ได้เข้าใจ เรื่องของการ เป็นลูกที่ดีมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาควรประพฤติตนอย่างไร ได้เรียนรู้ หลักของสัจธรรมแห่งชีวิตนะว่าเรานั้น นะถึงคราว เมื่อเกิดมาแล้วนะก็จะต้อง มีความแก่ครอบงำมีความเจ็บครอบงำและสุดท้ายปลายทางก็มีความตาย รออยู่เบื้องหน้า ก่อนที่จะถึงความตายควร ประพฤติตนเช่นไรนั่นก็คือการประพฤติปฏิบัติ ด้วยความไม่ประมาทสร้างคุณงามความดีเป็นที่ตั้ง นั่นแสดงว่าพระพุทธศาสนานี่ให้ปัญญาอย่าง ดีมากทีเดียวนะ ให้ปัญญา ให้เข้าใจในหลักธรรมอย่างถ่องแท้ แล้วก็อีกหลายท่านได้สดับรับฟังธรรมะ นะแล้วก็ได้สำเร็จมรรคผลตามๆกันไป นะก็ จะได้แลเห็นว่านี่คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีค่า มีคุณอเนกอนันต์ แล้วก็ให้เราได้มีปัญญา เมื่อเรามีปัญญาเราก็จะได้เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่มันผ่านมาเนี่ย เมื่อครั้งที่เรา ยังไม่เข้าใจหลักของพระพุทธศาสนายัง ไม่มีธรรมะเข้าไป ให้ความสว่างไสวในจิตในใจเมื่อครั้งก่อนนั้นก็จะเป็นเหมือนกับอยู่กับความมืด นะก็คืออยู่กลางวันนี่แหละแต่ว่าจิตใจเหมือนกับมันมืดมันบอด ก็คือการ จะทำอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะเขานำไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตยิงนกตกปลาก็ไปเพื่อความสนุกสนานเพื่อต้องการ อาหาร นะ มา กินนะ แล้วก็พอได้มาเข้าใจเนี่ยเราก็จะได้ ไม่กลับไป ประพฤติปฏิบัติ นะแบบนั้นอีกนะหลายท่านก็ ทิ้งศัสตราวุธต่างๆเหล่านี้แล้วก็มาประพฤติปฏิบัติเป็นคนดีนี่ก็พระพุทธศาสนานี่ให้ปัญญา อย่างมากทีเดียว ประการที่สองนั้นพระพุทธศาสนานั้นให้โอกาส ให้โอกาสเราได้สร้างคุณงามความดีเมื่อเราได้เข้าใจหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเข้าใจในสัจธรรมแห่งชีวิต ว่าอีกไม่กี่วันนานปีเราก็ต้องล้มหายตายจาก ก็มาประพฤติปฏิบัติด้วยการสร้างคุณงามความดีด้วยความไม่ประมาทเช่นการให้ทานก่อนกินรักษาศีลก่อนไปทำใจก่อนนอนอย่างนี้เป็นต้น หรือสร้างความดีทั้งหลายทั้งปวง ที่ตนพึงจะทำได้ พระภิกษุสงฆ์หลายรูปและก็ญาติโยมหลายท่านที่ ได้เข้ามาในพระพุทธศาสนาเมื่อ ครั้งก่อนนี้ก็ไม่เคยสร้างคุณงามความดีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะนะพอได้เข้ามาบวชเรียนเขียนอ่าน หรือญาติโยมเข้ามาในพระพุทธศาสนาประพฤติปฏิบัติตอนนี้เขา ได้มีโอกาสสร้างคุณงามความดีนะอย่างกุฏิหลังนี้นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะ นะท่านก็นำพาญาติโยมสร้างนะเป็นกุฏิ เก่านะ หรือมากมายหลากหลายอย่างนะหลายท่านก็ได้สร้างคุณงามความดีอย่างเป็นชิ้นเป็นอันอย่าง ภาคภูมิใจนะเช่นสร้าง วัดวาอารามสร้างโบสถ์สร้างวิหาร นะสร้างคุณงามความดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะมีความฝักใฝ่มีความตั้งใจ ได้นำพาป่าไปบอกบุญทานการกุศลแก่คนใกล้ชิดญาติสนิทมิตรสหายนะ ได้นำพาให้คนทั้งหลายเข้ามาสร้างคุณงามความดีนะสร้างบุญสร้างกุศล นะหลายท่านก็ไม่เคยที่จะจัดผ้าป่าเลยนะเมื่อ นะครั้งเก่า นะก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายแต่พอได้เข้ามาในพระพุทธศาสนาเขาก็ได้มีโอกาส นะ นะได้ฟังธรรมะได้เข้าใจหลักธรรม นะแล้วก็ เกิดจิตใจเฟื่องฟูแกล้วกล้าแล้วก็จิตใจที่ มีศรัทธามีความเลื่อมใสอย่างเต็มเปี่ยมล้นหัวใจนะเขาก็ขวนขวายฝักใฝ่ นะประกาศตนนำพาในการสร้าง คุณงามความดีในพระพุทธศาสนา นะนี่ก็แสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาให้โอกาสแก่เราได้สร้างคุณงามความดี อาตมาภาพนั้นเมื่อได้บวชมานี่ก็ได้สร้างคุณงามความดีนี่ก็เพราะว่าพระพุทธศาสนาให้โอกาสนะแต่ก่อนก็ไม่ได้คิดจะมา สร้างคุณงามความดีไม่ได้คิดที่จะได้เข้ามาบูรณะซ่อมแซม นะ โบสถ์วิหารลานเจดีย์ต่างๆเหล่านี้ แต่พอได้เข้ามาบวชเรียนเขียนอ่านเนี่ยพระพุทธศาสนานี้ให้โอกาส ให้โอกาสในการสร้างคุณงามความดีเมื่อพระพุทธศาสนาให้โอกาสเราก็ไม่ทำโอกาสให้มันพลาดไป เราก็มาฝักใฝ่ขวนขวาย ไม่ได้สร้างทำแล้วก็ได้ประโยชน์มากมายในการใช้สอยเช่นการสร้างห้องน้ำห้องสุขานี่ก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้คนทั้งหลาย สร้างศาลาปฏิบัติธรรมสร้างอุโบสถนี่ก็จะเป็นประโยชน์นะในการสร้างกิจกรรมทำกิจกรรม ของการสร้างคุณงามความดี นี่แสดงว่าพระพุทธศาสนาให้โอกาสนะแก่พวกเรา ได้สร้างคุณงามความดีนะ ในวันหนึ่งนะเราก็มีเวลาเท่ากัน นะแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงนะก็อยู่ที่ว่า ท่านทั้งหลายจะ รีบเร่งในการที่จะขวนขวายฝักใฝ่สร้างคุณงามความดีนะก็อยู่ที่ตัวเราท่านทั้งหลาย นั่นก็แสดงว่าพระพุทธศาสนานั้นนะให้ ปัญญา แก่เรา และก็ให้โอกาส แก่เราท่านทั้งหลายได้สร้างคุณงามความดีนะ หลายท่านก็เคยทำชั่วมาเคยประพฤติทำผิดมานะพอได้เข้ามาในพระพุทธศาสนานี่เขาก็ได้มีโอกาสนะได้สร้างคุณงามความดีไม่กลับไปเป็นคนชั่ว เหมือนอย่างเก่าแล้วนะนี่ก็มีเรื่องราวมากมายในพระพุทธศาสนาในปัจจุบันของเราก็ยังแลเห็นผู้คนทั้งหลาย นะเขาเรียกว่า นะโจรกลับใจก็ว่าได้นะคือคนเคยที่ประพฤติปฏิบัตินะสร้างวิบากกรรมทำความชั่วมาพอก็ได้มา เข้ามาในพระพุทธศาสนานี่เขา วางทุกอย่างทุกสิ่งนะตั้งแต่ เรื่องราวในอดีตกลับมา เป็นคนดีนี่แสดงว่าพุทธศาสนานี่ให้โอกาส อย่างยิ่งใหญ่นะ ในการที่จะให้โอกาสเราได้กลับตัวเป็นคนดีแล้วก็ได้มีโอกาสสร้างคุณงามความดีนะ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายนะขอเจริญพร